เริ่มเลยอันเนี้ย
เริ่มอะไรซื้อมาให้เราเหรอ
อืม
ซื้ออันใหม่เหรอ แล้วมันต่างจากอันนั้นยังไง
สวัสดีครับทุกคน นี่ เห็นไหมตามสไตล์ จะมา unbox Xiaomi Smart Air Purifier สี่ เครื่องฟอกอากาศ อันนี้เป็นรุ่นที่สี่ ในซีรีส์ของตัว Xiaomi เนี่ย มันจะมีตัว Lite กับตัว สี่ แล้วก็มีตัว E-Lite ตัว E-Lite หมด ไม่ได้หมดต้องจอง ตอนนี้
ต่างกันไง
ที่ร้านจะเหลือแค่ตัวนี้ตัวเดียว
E-Life คือตัวไหน
ตัวใหญ่
หมื่นกว่าบาทอะเหรอ
ตัวใหญ่มี ยู วี ฆ่าเชื้อด้วย
ก็เอาเครื่องอบ
มันไม่มี
ตู้อบยูวี
มันต้องไปจอง
ตู้อบ ยู วี ที่บ้านก็มีของลูกอะ
อ๋อเหรอ
ที่อบขวดนมอะได้ไหม
ก็ได้ เปิดทิ้งไว้
อ่า ได้อันนี้ซื้อให้ซื้อให้เราใช่ไหม
อันนี้ตัว นี้ซื้อมาให้ เพราะว่าสถานการณ์ฝุ่นช่วงนี้มันเยอะ <laughs> เริ่มไม่ไหว อ่ะ ตัวนี้จะต่างกับตัวไลท์ตรงพื้นที่มันจะได้มากขึ้น ถามคนขายมานะ
สี่สิบแปดอันนี้สี่สิบแปด
ใช่ เหมือนของไลท์มันจะได้ประมาณสามสิบสอง
อ่าวทำไมมันได้น้อยกว่า
แล้วก็ตัวนี้ปล่อยประจุไอออนด้วย เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
เขาบอกว่าสร้างไอออนประจุ
ใช่น่าจะเหมือน
เพื่อความ สดชื่น
เหมือนไอ้นี่มั้งพลาสมาคัตเตอร์มีพอในเช้า
สดชื่น เหมือนกินเป๊ปซี่อ่ะสดชื่น
<laughs> ชื่อ อ๋ออันนี้ก็ พอดีเห็นที่ร้านเพิ่งของเข้า คนก็ซื้อกันตึมเลย แปะป้ายจองกันพึบเลย ตัวไลท์
แต่
ตัวไลท์เนี่ย
ไม่รวม e-tag
ไม่รวม e-tag ใช่
เซ็ง
ซื้อที่ซีคอนเนาะ สาขาบางแค หกพันสี่ร้อยเก้าสิบบาท
แพง
แพง แพงจริง เพราะว่าของเดิมใช้
แพงมาก
สาม ซี อยู่ ยัง สามสี่พันเองมั้ง
เราว่ามัน
อ่าดูจากรูปเหมือนไส้กรองเป็นเฮปป้าด้วย สีเทา เนี่ย รูปนี้ ไส้กรองเฮปป้าไม่รู้ใช่หรือเปล่า
ไหน
ตัวนี้เป็นตัว global version เนาะ ใช้กับแอป ที่เป็นฝั่ง global ได้ไม่ต้องใช้กับจีน
แกะได้ยังเนี่ย
มีอะไรบ้างอ่ะ
อุ้ย เขาบอกว่าดักจับ
ใช่ ไอออน
แต่เขาบอกว่าได้ศูนย์จุดศูนย์จุดสาม
ก็เล็กกว่า พี เอ็ม ไง
แต่ พี เอ็ม มันศูนย์
มัน สองจุดห้า สองจุดห้า ไมครอน มันก็ตามชื่อมันนั่นแหละ
อุตา อุตา
ศูนย์จุดสาม ก็เล็กกว่าแกะเลย
อ่ะพี
แกะเลย
พี เอ็ม ไม่ใช่สองศูนย์จุดสองห้าหรอ
ไม่ใช่ แกะเลยแกะเลยเสียเวลา
เออให้แกะสักทีเถอะ
เสียเวลา เดี๋ยวคน
ลำไย
ใครเผลอหลงเข้ามาดูแล้วเบื่อ <laughs> เอาคลิปไม่เกิน สิบห้า นาทีพอ
ไร้สาระ
<laughs> เดี๋ยวดูกันเบื่อ
เอ้าแล้วทำไมไม่แกะตูดอ่ะ
แล้ว แกะนึงก็ได้ วันนี้เปลี่ยน เปลี่ยนผู้ดำเนินรายการนิดนึง
เปลี่ยนทำไม
สาวสาวเสื้อแดง
หน้าแดง
แล้ว
ลูกไม่อยู่
มีปลั๊กไฟ
เพราะว่ามีปลั๊ก มีปลั๊ก คู่มือไม่เคยอ่านบอกเลย
คู่มือ แล้วโอ้ย เปิดเข้ามาแล้ว
มีไอ้นี่ เนี่ย โฟมให้ นาราแฟมิลี่แต่ไม่ค่อยมีนารานะ เพราะว่าถ้ามีนาราจะไม่ได้ถ่าย
ใช่
เพราะว่าจะปวด
มีปลั๊กไหมเนี่ย
โอ๊ย หนัก หนัก ไม่มีปัญญา ไหนอะ
โอ้ หน้าตาเหมือนเดิม เครื่อง
ก็เหมือนเดิม
เครื่องสูงกว่า สาม ซี นิดนึง
แล้วมันมีฟังก์ชันต่างกันยังไงกับตัวเก่าที่ใช้
ย้ายมุมแป๊บหนึ่ง นี่
มันมีฟังก์ชันต่างกันยังไง
อันนี้ตัว สาม ซี สาม ซี มันก็กรองธรรมดานะ เหมือนตัว สี่ จะสูงกว่านิดนึง สาม
ไม่แล้วฟังก์ชันมันต่างกันไงอ่ะ
ไม่ต่าง
อ้าวแล้วซื้อแพงเพื่ออะไรอ่ะ
ก็ สาม ซี เหมือนมันจะ ได้ตารางน้อยกว่า มันคือ Lite อ่ะ ถ้าเทียบแล้วอ่ะ สาม ซี มันก็คือ Lite มันก็คือตัว สี่ Lite
มีคำถามมันบอกตรงไหนว่าเป็นเฮปป้าเท่าไหร่
ไม่รู้ มันเนี่ยไส้เป็นเคปป้าสีดำจริงด้วย
เรารู้ได้ไงว่ามันเป็นเฮปป้า
สีดำเนี่ยคือสี มันมีสีม่วง ดีฟอร์มีไฮ
มันมีคุณสมบัติบอกตรงไหนเหรอ
สีเขียวธรรมดา ต้องไปหาในเน็ตละ ไปหากันเอาเอง
ไม่แค่อยากรู้ว่าไม่อันนี้เป็นคำถามแค่อยากรู้ว่าเรารู้ได้ไงว่ามันเป็นเฮปป้าจริง
มันที
ๆนะ
มันเป็นสีดำก็บอกว่าสีดำ
มันเขาหลอกเราหรือเปล่า
เขาไปย้อมสี
ไม่แค่สงสัยว่าเขาแค่เปลี่ยนสีแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้เป็นเฮปป้าอะไรหรือเปล่า
เฮ้ยไส้มันไม่เท่ากันด้วยบอกว่าเท่ากัน ใช่
ไม่รู้
มันก็ต้องเฮปป้าสิ
เอาถ้าเกิดมันไม่ได้เฮปป้าจริงๆเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกคุณสมบัติหรือว่าคุณลักษณะใดๆไม่ใช่อุ้ยใส่ยังไงอะ
ให้เขาดูด้วย
ใส่ไง
นี่ ตัวนี้ เฮปป้าเป็นสีเทา มี อาร์ เอฟ ไอ ดี
เฮปป้าจริงเปล่า
ใส่ก็ใส่ไปอย่างนี้
ไหน ไหนเอกสารรับรอง
นี่ไงเขียนไว้อยู่
ไม่มี
อืม
ไม่มีบอกว่าเป็นเฮปป้าซะหน่อย
นี่
ไม่มี
เสร็จแล้วก็ปิด ปิดยังไง
ใช่แหละ
อ๋อ ปลั๊ก
ห้องห้องเหรอ
ปลั๊ก
พักห้องห้องเหรอ
มีให้เสียบไหม
เดี๋ยวสิ นี่ไง พักข้างล่าง
นี่ก็ได้
เอ้าอยู่ไหนอะ
ข้างล่าง
ไหนอะหาไม่เจอ ทำไมเขาไม่ทำสายยาวอะ
เขาไม่ใส่สายยาว อ่าติดแล้ว
ว่าไง
มันมีสองปุ่ม
หึ
กดเปิด อ่า
อ๋อมีบอก ฟิลเตอร์ เรื่องอะไรต่อ
เฮ้ยมีรูปฟิลเตอร์เลยรุ่นนี้
แต่ตอนนี้ค่าฝุ่นเท่าเราเท่าไหร่เนี่ย
ศูนย์หนึ่งศูนย์สองกำลังขึ้น
แล้วนี่คืออะไร
มัน อันนั้นไม่รู้กดดูดิเปลี่ยนโหมดมั้ง
เปลี่ยนโหมด มีสามโหมด
ไม่รู้เห็นไหม
มีหัวใจ
ออโต้
มี auto แล้วไงแค่เนี้ย
อาจารย์ อันนี้อันนี้ลมอย่างเดียว
ก็เหมือน ก็เหมือน
ใช่
ก็เหมือนปกติฟังก์ชันเหมือนกัน
มีมีไอคอนไอออนด้วย
เนี่ยเหรอ
ข้างๆเจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ น่าจะเป็นความชื้น ยี่สิบห้าก็คืออุณหภูมิ เดี๋ยวเราต้องใส่แอป เราต้องตั้งแอป
หืม
เราต้องใส่แอปแอปพลิเคชัน เปิดแอปขึ้นมาสิ เซตยังไงอ่ะ มันเซตยังไงวะลืมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะไม่เคย ไม่เคยอ่านคู่มือ
ดูคู่มือก่อน
นี่แอด เพิ่มอุปกรณ์
ไหนมาดูแอป
สแกน สแกนตรงไหนอะ มันมีให้สแกนปะ
สแกนอะไร
เพิ่มอุปกรณ์
นี่นี่นี่มีมี คิว อาร์ โอ้เพิ่งเห็นเหมือนกัน กดสแกน โอ้โห
อ้าวทำไมต้อง reset ตรงไหนวะ
ต้องรีเซ็ตด้วยเหรอ
ตึ๊ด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 
กดปุ่มค้าง อะไรอ่ะ ต่อเลือกไฟไฟอุ้ยอัตโนมัติเลย
ยัง ใช่มันยังไม่ได้ทำอะไรเลย
โอ้ง่ายมาก แค่สแกนแล้วก็กดไปตามมัน มันก็จะออโต้ Wi-Fi ให้ เรียบร้อยแล้ว อันนี้เซ็ต เออเลือกไปเถอะ เลือกชื่อ
ค่อยตั้ง
อันนี้ไม่ต้องแชร์ก็ได้มั้ง
ไม่แสดง
ดำเนินการต่อ เสร็จเรียบร้อย ยอมรับและดำเนินการต่อ
ดี
อ๋อ นี่ อีออน เราเปิดใช้งาน ปิดได้ด้วย
ปล่อยกระจกทำงานความสะอาดอุปกรณ์เพื่อแน่ใจ แล้วไงอ่ะ
นี่ก็ ที่เหลือเมนูน่าจะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมไม่มีอะไร
คือไม่ได้มีอะไรแบบแปลกแปลกแหวกไง
แค่เพิ่มเพิ่มไอออนลบ
อะไรอ่ะระบบอัตโนมัติการควบคุมด้วยเอง มีการควบคุมด้วยอัตโนมัติด้วยนะ
อันนี้มันเหมือนมันต้องใช้คู่กับอุปกรณ์อื่นก็แบบตรวจจับฝุ่นแล้วถ้าฝุ่นเยอะให้เปิดเองอะไรเงี้ย
นี่ไงไม่ได้ตั้งค่า
ใช่
นี่ไงเลือกว่าปิดเปิดอัตโนมัติเปลี่ยนเปลี่ยนโหมด
ไม่อันนี้มันต้องมีมีเงื่อนไขก่อน
เงื่อนไขอะไร นี่ไง ว่าสถาน
เนี่ยเกิดสถานการณ์แล้วมันจะเปิดอะไรอย่างเงี้ย แปดโมงแล้วก็เปิด
ทำไมต้องเหน่อ
เข้าใจไหม
ทำไมต้องพูดเหน่อ
เฮ้หมดแล้ว
แค่เนี้ย
ไม่มีอะไรก็มีแค่นี้
นิวด้วยนะ
อ่าอุปกรณ์ใหม่นั้นเครื่องเก่า
อันนี้เครื่องข้างนอก
สอง เอส เครื่องข้างนอก
เครื่องอันไหนอันสาม
อ่าโดยรวมก็เครื่องใหญ่ขึ้น
ใหญ่ขึ้นแค่นั้นไม่ได้มีอะไร ก็คือเอาจริงๆเอาจริงๆอ่ะซื้อถูกกว่านี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องซื้อ
มันหมด
ไม่จำเป็นต้องซื้อหกพัน
ตัวไลท์มันไม่มีคนซื้อไปหมดเลย
เพราะมันถูกกว่าไง
ใช่สี่พัน
ไม่เอาจริงๆอ่ะมองว่า
ภายในหันหน้ามาตี
อุ้ยนี่อะไรอ่ะ
ปุ่มปุ่ม
ผมมาทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ เอ้า
ไม่รู้อ่ะ มันเอาไว้ไอ้นี่มั้งไข่แล้วก็ดึงมาทำความสะอาด
ถ้าแค่ฟอกธรรมดาไม่จำเป็นต้องซื้อแพง ซื้อถูก
มันมีไอออนสดชื่น
ๆแล้วก็ไปไส้กรองเอา สดชื่นจริงหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวลองก่อน
เนี่ยมันมีไอออนสดชื่นเห็นไหม
มันก็แพงกว่าตั้งสอง พันกว่าบาท
ไปซื้อตัวใหญ่ดีกว่าอีไล
เท่าไหร่
หมื่นสอง
ต่างกันไง
มีฆ่าเชื้อ ยู วี ด้วย
ก็บอกว่าเอาตู้อบของลูกไป
อืม
อืม พอแล้วไม่มีอะไรจะรีวิวเพราะมันไม่มีอะไรเลยมันเดิมๆแค่ราคาแพงขึ้น
มีอะไรแล้ว เอากล่องมาวาง ปิดคลิป
แค่ราคามันแพงขึ้น
อืมนี่
จบแล้ว เพียงเท่านี้
จบแล้ว
จบแล้วเพียงเท่านี้แค่ได้ของใหม่
บ๊ายบาย
แล้วก็ ได้
ต้องบอกว่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะคะ
ไม่เอารอลูกมาพูดแล้วกัน
<laughs> บายบาย
จบแล้วจ้า